หรือว่าไปไหว้พระองค์ใหญ่ที่ยายน้อยสิไปนะคะ พระองค์ ประธานพร ย่างไปนี่ค่ะแล้วก็สิ ถ้าหากพื้นของกระเช้า เป็นพื้นกระจก ที่มองเห็นน้ำทะเล ก็ราคา360เหรียญค่ะนี่ค่ะ เพิ่นสิ มีป้ายเขียนบอกเลยค่ะนี่ ไปทางขวามือค่ะ ทางนี้ สุดในเมืองฮ่องกง อีกแห่งหนึ่งค่ะ ตามยายน้อยมาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม จะพานัก ท่องเที่ยวหรือว่าผู้โดยสารกลับบ้านนะ ต่างๆค่ะมีถิ่นมนมีซาถิ่นมีไตโปมีเยนหลองมีเมื่อนะคะไปทางนี้นะคะเด้อ สุดในเมืองฮ่องกง อีกแห่งหนึ่งค่ะ ตามยายน้อยมาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม เขาก็ย่างตรงมาเนาะค่ะ ย่างตรงมาก็สิเห็น บันไดเลื่อนค่ะ บันไดเลื่อนเขากับของกระเช้าลอยฟ้าก็มีสองราคาค่ะ กระเช้าแบบ พื้นที่ว่าเป็น มองบ่เห็นน้ำทะเลนะคะ หรือว่าไปไหว้พระองค์ใหญ่ที่ยายน้อยสิไปนะคะ พระองค์ ประธานพร ย่างไปนี่ค่ะแล้วก็สิสุดในเมืองฮ่องกง อีกแห่งหนึ่งค่ะ ตามยายน้อยมาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมมีคิวรถเมล์ ที่มีคิวรถเมล์เบอร์23ค่ะ ที่จะนำพา นักท่องเที่ยว ไปเที่ยว ไหว้ไปทางขวามือค่ะ ทางนี้ นี่แหละค่ะ ป้ายที่เพิ่นบอกว่า กระเช้าลอยฟ้านะคะ ต้องชงหลามแช่จาม ต้องชงหลามแช่จามค่ะเขาจะเอื้อนมาจังสิละ ป้ายบอกจุดต่างๆอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่นะคะพอมาถึงนี่ ถ้าหากจะขึ้นไปข้ามถนนไป ก็สิเป็น ทางไปขึ้นรถเมล์เบอร์23ที่จะไปที่ฐานปลายฝัด ถือพยายหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะคนกระเฮ็ด ทางไว้ให้คนเข้าคิวขึ้นรถนะคะขึ้นรถเบอร์23เนี่ยค่ะมีหลังคากันแดดกันฝนมีคิวรถเมล์ สิมีคิวรถเมล์เบอร์23ค่ะ ที่จะนำพา นักท่องเที่ยว ไปเที่ยว ไหว้พระ ที่ตายีซาน นายเลือกที่สินั่งรถเมล์ไปค่ะ เพราะว่านั่งรถเมล์ไปก็ได้ชมวิว น้ำค้างทางค่ะ ด้านะคะ คุณใดภาษาฝรั่งกับคุณจักเว้าได้ยายน้อยนะ นี่นะคะ อีกชื่อหนึ่ง คือพยายน้อยค่ะ นี่แหละค่ะคนกระเฮ็ด ทางไว้ให้คนเข้าคิวขึ้นรถนะคะขึ้นรถเบอร์23เนี่ยค่ะ มีหลังคากันแดดกันฝนที่จะไปชม พระองค์ใหญ่ ทินฐานสายฝัดนะคะ ทินฐานสายฝัดนะคะเนาะ ชื่อว่าน้องปิงนะคะ น้องปิง นี่ค่ะ ไปะยายหน่อย สิพาท่านผู้ชมได้เลือกที่สินั่งรถเมล์ไปค่ะ เพราะว่านั่งรถเมล์ไปก็ได้ชมวิว น้ำค้างทางค่ะ ยายน้อยอย่างที่สามารถข้ามได้นะคะ นี่ก็คือสถานี กระเช้าลอยฟ้า นั่งกระเช้าลอยฟ้า ก็ขึ้นไปทางนี้แล้วค่ะเด้อ ขึ้นบันไดเลื่อนนี่แต่ว่ายายน้อยสินั่งรถเมล์ไปค่ะ ราคานี่ค่ะ เพิ่นสิ มีป้ายเขียนบอกด้วยค่ะนี่ ถ้าหากพื้นของกระเช้า เป็นพื้นกระจก ที่มองเห็นน้ำทะเล ก็ราคา360เหรียญค่ะเอาเท่านี้แล้วนะคะเนาะ ก็รับชมนะคะเด้อสวัสดีค่ะ มาถึงรถก็สิออกพอดีค่ะโอ้ดวงดีค่ะ ดวงดีมากๆเลยค่ะยายน้อยอย่างที่สามารถข้ามได้นะคะ นี่ก็คือสถานี กระเช้าลอยฟ้า ด้านะคะ คุณใดภาษาฝรั่งกับคุณจักเว้าได้ยายน้อยนะ นี่นะคะ อีกชื่อหนึ่ง ยายน้อยก็ย่างมาถึงแล้วเด้อค่ะ ย่างมาถึง คิวรถเมล์เบอร์23แล้วค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ทางขวามือค่ะ ทางนี้ ด้านะคะ คุณใดภาษาฝรั่งกับคุณจักเว้าได้ยายน้อยนะ นี่นะคะ อีกชื่อหนึ่งข้ามถนนไป ก็สิเป็น ทางไปขึ้นรถเมล์เบอร์23ที่จะไปที่ฐานปลายฝัด ป้ายบอกจุดต่างๆอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่นะคะพอมาถึงนี่ ถ้าหากจะขึ้นไปนี่คิวรถเมล์ จะมีคิวรถเมล์เบอร์23ค่ะ ที่จะนำพา นักท่องเที่ยว ไปเที่ยว ไปขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปเด้อค่ะ ถ้าหากจะนั่งกระเช้าลอยฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นสอนทางบอกว่าคนอย่างดีค่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้ดีๆเลยค่ะ ยามมีเทศกาลต่างๆนี่คนหลายๆเด้นี่ค่ะ เข้าคิวยาวเหยียดคนเลยค่ะ ถือพยายหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นก็เฮ็ด ทางไว้ให้คนเข้าคิวขึ้นรถนะคะขึ้นรถเบอร์23นี่ค่ะ มีหลังคากันแดดกันฝน ยายหน่อยก็มาถึงแล้วค่ะ ยายหน่อยก็สิรีบไปเข้าคิวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้ที่นั่งตรงหน้าต่าง ก้านะคะ คุณใดภาษาฝรั่งก็ฮู้จักเว้าได้ยายน้อยนะ นี่แหละค่ะ อีกชื่อนึง สินั่งรถเมล์เบอร์อหย่าง เนาะเบอร์ 31M ก็จะไป เบอร์ 3M ไปหมุยโวเบอร์ 11ไปทางขวามือค่ะ ทางนี้ นั่งกระเช้าลอยฟ้า ก็ขึ้นไปทางนี้แล้วค่ะเด้อ ขึ้นบันไดเลื่อนนี่แต่ว่ายายน้อยสินั่งรถเมล์ไปค่ะ ราคา เบอร์ B6 นี่ก็สิไป สะพาน ข้ามไปมาเก๊าค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นก็สิมีจุด นะคะ ป้ายเขียนบอกว่าเบอร์ 23 ไป นักท่องเที่ยวมาเข้าคิวกันเยอะแล้วค่ะ ไปยายน้อยวิ่งวิ่งวิ่งยายน้อยวิ่งไปได้แล้วค่ะค่อยๆเดินเอาค่ะ นี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้ว เบอร์ B6 นี่ก็สิไป สะพาน ข้ามไปมาเก๊าค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นก็สิมีจุดของกระเช้าลอยฟ้าก็มีสองราคาค่ะ กระเช้าแบบพื้น ที่ว่าเป็น มองบ่เห็นน้ำทะเลนะคะ ที่นักท่องเที่ยว นิยมมานั่งเที่ยวชมวิวกันมากค่ะ เป็นกระเช้าข้าม น้ำทะเลข้ามภูเขา ที่จะไปชม พระองค์ใหญ่ ถิ่นฐานสายฝัดนะคะ ถิ่นฐานสายฝัดนะคะเนาะ ชื่อว่าน้องปิงนะคะ น้องปิง นี่ค่ะ ไปะยายหน่อย สิพาท่านผู้ชมมีคิวรถเมล์ สิมีคิวรถเมล์เบอร์ 23 ค่ะ ที่สินำพา นักท่องเที่ยว ไปเที่ยว ไหว้สดในเมืองฮ่องกง อีกแห่งหนึ่งค่ะ ตามยายน้อยมาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม เบอร์ B6 นี่ก็สิไปสะพานข้ามไปมาเก๊าค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นก็สิมีจุดนะคะพูนนะคะกระเช้าลอยฟ้า ตรงนี้ก็เป็นสถานีกระเช้าลอยฟ้าค่ะ นี่ค่ะ สถานีขึ้นกระเช้า นะคะข้ามทางมา อันนี้ ภาษาอันเนี้ย วันนี้ยายน้อยก็สิแยกมาทางนี้ค่ะ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาบ่มีรถมากับข้ามถนนเนาะค่ะเนาะ ยายมีคิวรถเมล์ สิมีคิวรถเมล์เบอร์23ค่ะ ที่สินำพา นักท่องเที่ยว ไปเที่ยว ไหว้นี่ค่ะ เพิ่นสิ มีป้ายเขียนบอกด้วยค่ะนี่ ยายน้อยก็ย่างมาถึงแล้วเด้อค่ะ ย่างมาถึง คิวรถเมล์เบอร์23แล้วค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก้านะคะ คุณใดภาษาฝรั่งกับคุณจักเว้าได้ยายน้อยนะ นี่นะคะ อีกชื่อนึงได้เลือกที่สินั่งรถเมล์ไปค่ะ เพราะว่านั่งรถเมล์ไปก็ได้ชมวิว น้ำค้างทางค่ะ